ข้าก็ยังไม่เคยแต่งเองสักทีด้วยอ่ะ พี่ต่อยก็ยังไม่เคยเลยเนี่ยแต่งลูกลูกลูกชายทั้งนั้นไม่ได้แต่งลูกชาย
พาชมซุ้ม สวรรค์ ใกล้จะสำเร็จแล้วครับ นะ เนี่ยสวยงามไหมค่ะ
แดงแล้วหัวนี้เอา แต่แกทำอะไรกันแกทำเป็นเป็นแล้วเอาสูงๆยาวๆดิ เขาทักเราจะมาตั้งเขาออก ถ้าสั่งถ้าสั่งไปแรกมันก็เซ็ตไง ถ้าสั่งไปแรกมันสองชั้นมันก็เซ็ตแต่แรก ได้น้อยอ่ะ งามมันหน่อยนะเออมันสวยงามมันที่โอ้โหช่างอะไรน่ะ ทำอะไรน่ะสวยงามไม่รู้ได้ตามความเรา
คู่ยังอยู่นี่ รอคู่ก่อน คู่กำลังจะเสร็จ ตอนนี้กำลัง ช่วยกันคนละไม้ละมือ นะใกล้จะเสร็จแล้วน้องจอยนี่จะเสร็จแล้ว ซุ้มประตูสวรรค์ เทโวโลหณสูตร วัดแก้วสุริชัยครับ
โค้งกว้างเลยก็ได้ สายมันยาว